วัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผม สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศที่มาอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ พรวนเหง้ายางกันนะครับผม พรวนดินกันนะครับผม ต้นยางก็ได้กินน้ำกินท่านะครับผม ชุ่มชื่นนะครับผม สมบูรณ์นะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์สด ที่เข้ามาติดตามคลิป ที่เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ช่วยเข้ามาติดตามด้วยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม นี่นะครับ นี่เงียบเหงานะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม กาอยู่ไร่อยู่สวนเด้อพี่น้อง มาพรวนดินกันนะครับผม พรวนดินใส่ต้นยางกันนะครับผม ช่วยให้มาดูคลิป ช่วยให้ติดตามคลิป ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับพี่น้อง สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศกันนะครับผม นี่มืดฟ้ามืดฝนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูคลิป อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับพี่น้อง นี่เหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับผม เดี๋ยวเราไปพรวนกันต่อนะครับ พรวนดินกันต่อนะครับ ใส่เหง้ายางกันต่อนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สด อย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ไปเจอกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งมาที่อยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับผม ช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวโจ้จะไปให้ช่องผมเปลี่ยนโจ้ขาเลาะ โจ้ขาเลาะนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุย เข้ามาให้คอมเมนต์ เข้ามาดูไลฟ์สด เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ให้กำลังใจช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ วันนี้ก็มีรังมดส้มด้วยนะครับผม ใบยางก็ป่งเยอะแล้วนะครับผม ให้กินน้ำกินท่ากินสมบูรณ์ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ฝนก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับพี่น้อง ไม่มีอุปสรรคปัญหานะครับผม เพราะเรามาทำไร่ทำสวนนะครับ มาดูต้นยางกันนะครับผม รางน้ำเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถังน้ำเราก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานกัน พรวนดินกันต่อนะครับพี่น้องเนาะ ไปกันนอนกันนะครับผม ลุยงานกันต่อนะครับผม ไม่ใช่กันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราชทันทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เปิดกระป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับพี่น้อง ธรรมชาติของฝนนะครับผม เดี๋ยวเราลุยกันต่อกันนะครับผม อุปสรรคไม่มีปัญหาสำหรับช่อง ฝนกลับมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ก็มาแล้วนะครับพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม บรรยากาศคลิปสั้นๆ นะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ขอบคุณครับ